สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแพ็ค giveaway นะคะ ที่เราทำแจกในวันเกิดเยดัมนะคะ ก็ของเพิ่งมาถึง นี่ อันนี้เป็น giveaway ที่เราทำแจกนะคะ ก็ใน1เซตเนี่ยจะมีโปสการ์ด1ใบ แล้วก็มีสติกเกอร์4แบบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแพ็ค giveaway กัน เราใช้กระดาษห่อเป็น มันเป็นกระดาษห่อขนมอะห่อแฮมเบอร์เกอร์อะแต่มันเป็นลายตารางหมากรุก ซึ่งแบบตอนนี้ เกาหลีกำลังอินลายตารางหมากรุกนะคะ แล้วส่วนตัวเราก็ชอบสีขาวดำมากๆอยู่แล้ว ชอบลายนี้มากๆด้วย เราก็เลย เอามันมาห่อ giveaway สติกเกอร์4ชิ้น เราตั้งใจทำ giveaway ครั้งนี้มากๆนะคะ ถึงแม้ว่า เราจะทำงาน artwork เนี่ยในโทรศัพท์นะ แต่ว่าเราก็ตั้งใจทำมันมากๆ คือมันเป็นสิ่งที่เราชอบอะแบบเราชอบ สีขาวดำ แล้วก็ชอบภาพขาวดำ ชอบอะไรที่มันดูเท่ๆอะเราก็เลย ทำในสิ่งที่เราชอบออกมาเป็น giveaway เอามา เผื่อแผ่คนอื่นๆนะคะ เผื่อว่าจะมีคน ชอบแนวนี้เหมือนเรา มันไม่เรียบ ไม่เรียบอะ มีเทปอันนี้เพิ่งได้มาเลย ใช้เลย เสร็จแล้วนะคะ ของ1คนก็ได้เป็นเซตแบบนี้ นี่เราก็ห่อไปแล้วประมาณนี้ สวยมาก ชอบมากเลยอะชอบโดยส่วนตัวมากๆ แบบ ชอบ อยากได้ giveaway ตัวเอง เห็นปะ อันนี้ก็คือที่เราแพ็คสำหรับคนที่กรอก giveaway ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ซองกัน เป็นซองก็ แปะ เบอร์ของเรานะคะไว้ข้างหน้า แล้วเดี๋ยวก็จะแปะที่อยู่ ผู้รับตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เอาใส่ซองกันก่อน เขย่าดูว่าลืมใส่ โน้ตนะคะ นี่ด้วย ก็เราจะติด อันนี้ ถึงติดอันนี้ใช่ไหมก็เดี๋ยวติดลงไปแบบนี้ คลิปอันนี้ต้องไม่ smooth แน่ๆเลยอะเพราะว่าคือเมมโทรศัพท์เราเต็มอะแล้วมันแบบ ถ่ายอยู่ก็ตัดถ่ายอยู่ก็ตัด เซ็งมาก ต้องแบบฉุบฉับฉุบฉับแน่ๆเลยอะต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้แพ็กเกจ giveaway ของเรานะคะ เหลือติดที่อยู่ผู้รับ
Just tell me 너 아니면 되나요?